คุณผู้ชมคะผลงานชิ้นโบแดงนะคะที่กรมนภาคภูมิใจนั้นนะคะนั่นก็คือการผลิตแม่พิมพ์ของชาติจากโครงการเพชรในตมนอกจากจะเป็นการผลิตนะคะครูที่ดีออกมาแล้วนะคะยังสามารถสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในประเทศชาติได้ด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
พิธีไหว้ครูถือเป็นการรำลึกถึงพระคุณของครู ผู้ทำหน้าที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และการแสดงถึงความสำนึกในพระคุณของผู้ที่ช่วยเกื้อหนุนทางการศึกษา ของนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธที่ที่เข้าร่วมโครงการเพชรในตมเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถือปฏิบัติขึ้นทุกปี หลังจากที่โครงการนี้ได้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน ที่ได้คัดสรรนักเรียนจากทั่วประเทศ โดยเฉพาะนักเรียนในพื้นที่ชายแดน ที่มีผลการเรียนดี ความประพฤติดี และทัศนคติที่เหมาะแก่การเป็นครูมาร่วมโครงการ
เราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันเนี่ยมี เยาวชนที่เข้าสู่ระบบของเราทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับตอนนี้สำเร็จไปแล้ว หกร้อยสิบเก้า คนนะครับยังคงศึกษาอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งหลังจากที่สำเร็จไปแล้วเนี่ยเราก็กลับไปสู่ภูมิลำเนาเนี่ยในระหว่างการอบรมเนี่ยเราก็เพิ่มเติมในเรื่องของอุดมการณ์ไปด้วย นะครับซึ่งเด็กเหล่านี้ก็จะ ติดอุดมการณ์ในเรื่องการรักชาติเพื่อไปเผยแพร่ต่ออย่างเยาวชนนะครับ
ขณะที่รองศาสตราจารย์ดรองอาจ นัยพัฒน์ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธกล่าวแสดงความยินดี ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธได้มาร่วมเป็นพันธกิจกับกอรมน ในการพัฒนาความรู้และศักยภาพของเด็กไทยที่พร้อมจะเป็นครูในอนาคต
นิสิตเหล่านี้นะฮะเราปลูกฝังการทำงานร่วมกับชุมชน ในลักษณะที่จะต้องทำงานในลักษณะสร้างความนะครับมั่นคงในชุมชนห่างไกลโดยเฉพาะในแนวชายแดนนะครับของประเทศไทย
ไม่เพียงแต่ความรู้ในวิชาชีพครูที่อนาคตของพวกเขาจะต้องเป็นหนึ่งในแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ที่ดีของชาติเท่านั้น แต่ประสบการณ์ที่ได้รับจากโครงการนี้ยังทำให้พวกเขาเป็นส่วนสำคัญที่ร่วมเดินหน้าพัฒนาและสร้างทัศนคติที่ดีแก่คนในท้องถิ่นของตนเองอีกด้วย
ที่มาเรียนที่นี่นะคะ นอกจากเราจะได้ในเรื่องของความรู้ความวิชาการต่างๆ ที่จะนำไปใช้ในพื้นที่จริงแล้วเนี่ย เรายังได้เรียนรู้เรื่องของการอยู่ร่วมกันการบริหารงาน การมีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในนี้มากมายเลยค่ะ เกิดเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงระหว่างประเทศในภายในประเทศทำให้เราสามารถปรับเอาวิธีการแนวคิดต่างๆ ในการที่จะพัฒนาชุมชนของเรา
ได้ให้โอกาสเราแล้วก็ได้สนับสนุนทุนการศึกษา แล้วก็ยังได้ให้โอกาสพวกเราในการแสดงความสามารถต่างๆ เช่นถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในในโครงการเพชรในตมเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างที่ให้ทำนะครับ ก็จะมีการแบบเปลี่ยนการแสดงความสามารถอะไรแบบนี้เป็นสิ่งสิ่งไหนที่เรายังไม่เคยทำเราอาจจะได้ทำที่นี่ก็ได้
พูดถึงเด็กชนบทใช่ไหมคะก็จะด้อยโอกาสแล้วก็จะไม่ได้รับโอกาสหลายๆอย่างคือถ้าเราไปเป็นครูเนี่ยเราก็จะสอนวิธีการต่างๆคือเราได้มาอยู่ที่นี่เราก็จะนำวิธีที่นี่ไปสอนให้เขาเนี่ยคือได้เรียนรู้โลกกว้างอะค่ะคือไม่ได้ให้เขาอยู่ในกรอบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้เขาได้ไปสัมผัสนู่นสัมผัสนี่คืออยากให้มีความคิดแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เขายังไม่เคยมีค่ะคือตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็มีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย
เราได้ทำกิจกรรมตรงนี้นะเราก็จะคือในความคิดเนี่ยคือเราก็จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งวิทยาการที่ทันสมัยหรือจะเป็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่บ้านเราไม่มีหรือจะเป็นสิ่งต่างๆที่ท้องถิ่นอื่นได้มีแล้วเราเห็นว่ามันดีกลับไปเผยแพร่ให้เราและบางครั้งเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับความแตกแยกความอะไรต่างๆเนี่ย
อย่างไรก็ตามอนาคตคนไทยจะได้ร่วมชื่นชมกับเพชรน้ำงามเหล่านี้หลังจากที่ได้เจรไนจนเรืองรองฉายแสงแห่งความเป็นครูความเป็นผู้นำและนักพัฒนาชุมชนที่โดดเด่นไปด้วยความสามารถอยู่ในทุกท้องถิ่นทุกชุมชนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาและสร้างความก้าวหน้าสู่ประเทศชาติต่อไป ทีมข่าวททบห้ารายงาน
นอกจากผู้เข้าร่วมโครงการนะคะจะได้ภาคภูมิใจในความเป็นครูที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์แล้วนะคะยังภาคภูมิใจที่จะได้กลับไปช่วยเหลือบ้านเกิดด้วยนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกับรายการค่ะ